สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนุ่นจะมาทำคลิป Pick a Card นะคะ ในหัวข้อที่ว่า เราสำคัญกับเขาไหมและเขาชอบเราหรือยังนะคะ เราสำคัญกับเขาไหมแล้วเขาชอบเราหรือยังนะคะ นุ่นจะมีไพ่ทั้งหมด5กองนะคะ ให้เพื่อนๆเลือกนะคะ เผื่อจะมองไม่เห็นเนาะอันนี้คือกองที่1กองที่2กองที่3กองที่4และกองที่5ให้เพื่อนๆนะคะเลือกกองที่มีพลังงานดึงดูดเพื่อนๆมากที่สุดนะคะแล้วคิดถึงเรื่องราวของเขานะว่า เขาเนี่ย คุณอะสำคัญกับเขาไหมและเขาชอบคุณแล้วหรือยังนะคะ คิดว่าน่าจะเลือกไพ่กันได้แล้วนะคะเดี๋ยวนุ่นขออ่านไพ่กองแรกก่อนเลยแล้วกัน สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1นะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวตนของเขาก่อนนะ8เหรียญ The Star The Sun คุณไปชอบคนที่เขามีความโดดเด่นหรือเปล่าคะเนี่ย เป็นคนมีชื่อเสียงหรือเปล่า10ไม้เท้า เขานะคะเป็นคนที่ขยันทำมาหากินเป็นคนที่กำลังสร้างอนาคตนะคะเป็นคนหน้าตาดีเป็นคนมีชื่อเสียงนะคะ บางคนนะคะเป็นนักร้องหรือบางคนเป็นแบบ โดดเด่นในสังคมของเขาเองนะคะมีความโดดเด่นมากๆมีความหน้าตาดีมากๆแล้วก็มีคนให้ความสนใจเขาเยอะเขาเป็นคนที่ทำงานหนักมากนะคะช่วงนี้อาจจะงานยุ่งไม่ค่อยมีเวลาด้วยซ้ำนะคะ เขาเป็นคนที่เก็บเงินเก็บทองเก่งด้วยนะคนคนนี้นะคะเป็นคนที่มีความสดใสมีความร่าเริงนะคะแต่บางครั้งก็ดูนิ่งเงียบนะคะไม่ค่อยแสดงความรู้สึกบางคนเนี่ยเก่งเกี่ยวกับ การทำงานฝีมือนะคะ บางคนเนี่ยเก่งเกี่ยวกับการแบบ ปั้น เครื่องปั้นดินเผาวาดรูปนะคะหรือว่าการออกแบบนะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะว่า คุณนะคะสำคัญกับเขาไหม คุณสำคัญกับเขาไหม4ดาบ The Moon อัศวินไม้ เด็กถือถ้วย จะบอกว่าสำคัญไหมจริงๆคุณก็สำคัญแหละ เพราะถ้าไม่สำคัญอ่ะเขาก็จะไม่หวาดระแวงไม่คิดมากเนาะ เหมือนบางครั้งอ่ะเขาอะคิดมากหวาดระแวงแล้วเขาไม่ค่อยไว้ใจคุณ แต่ว่าในความที่หวาดระแวงคิดมากเนี่ยมันก็มีความรู้สึกดีๆนะ มันเหมือนเป็นความรู้สึกที่เพิ่งเริ่มก่อตัวขึ้น หรือเขามีความรู้สึกว่าเพิ่งเริ่มชอบหรือพยายามจะปิดกั้นความรู้สึกของตัวเอง ไม่ให้ยอมรับว่าเนี่ยเขาชอบคุณ แต่เขาชอบคุณเข้าไปแล้วอะค่ะ แล้วก็มองเห็นความสำคัญของคุณมากๆแล้ว แต่อาจจะแบบเขาก็พยายามคิดว่าหยุดก่อนอย่าเพิ่งคิดเรื่องราวของคุณ ไปโฟกัสที่อนาคต ไปโฟกัสที่เรื่องการงานก่อนดีกว่าไหม คือเขาก็แบบพยายามที่จะปิดกั้นตัวเอง พยายามที่จะ ดึงให้ตัวเองไม่ต้องสนใจคุณอะแต่จริงๆแล้วอะคุณอะก็เริ่มสำคัญกับเขาแล้วสำคัญถึงขนาดเขาเก็บไปคิดมากอะค่ะ ไปคิดมากไปจินตนาการมากมายเลยนะ เหมือนในความคิดของเขาอาจจะแบบ คุณจะมาดีกับเขามาร้ายกับเขาหรือเปล่า เหมือนเขาก็อาจจะไปแนวถึงแบบไม่ค่อยไว้ใจด้วย แต่ว่าบางทีเขาก็รู้สึกไม่นี่ แต่คุณเป็นคนจิตใจดีนะ คุณเป็นคนน่ารัก คุณเป็นคนอ่อนหวานนะ คุณจะแบบ ไม่ดีกับเขาได้ยังไงอะไรประมาณนี้นะคะ เหมือนกับว่าคุณก็สำคัญกับเขาแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูว่าแล้วเขานะคะ เริ่มชอบคุณหรือยังนะ 8ถ้วย ว้าว1ถ้วย Lover 5เหรียญเริ่มชอบแล้วค่ะ เริ่มชอบมากๆ เริ่มไปถึงแบบไม่ได้แค่เริ่มชอบ น่าจะตกหลุมรักคุณไปแล้ว อยากเริ่มต้นใหม่ ทั้งที่เขาพยายามจะบอกว่าไม่นะ เขาจะไม่สนใจคุณ เขาพยายามปิดกั้นความรู้สึก พยายามจะถอยห่างจากความสัมพันธ์ บางทีเขาอาจจะเคยเดินถอยห่างจากความสัมพันธ์นี้ไปแล้วก็ได้นะ แต่แบบสุดท้ายมันก็ต้องยอมแพ้ใจตัวเองอะ เพราะเขารู้สึกว่าเขาชอบคุณ เขาตกหลุมรักคุณไปแล้ว แล้วแบบทีเนี้ยเขาก็อยากเริ่มต้นใหม่แหละแต่มันมีความกล้าๆกลัวๆ เพราะว่าครั้งหนึ่งเขาเคยเดินหนีคุณเนาะ เราก็ไม่แน่ใจว่าคุณจะยังอยู่ที่เดิมยังจะแบบต้องการให้เขากลับไปหาหรือเปล่าด้วยนะคะ แต่ถามว่าเขาชอบคุณหรือยังชอบแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับเขาในอีก3เดือนข้างหน้านะคะ เป็นยังไงบ้าง4เหรียญ 3ถ้วย อัศวินเหรียญ 2เหรียญในแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับเขาในอีก3เดือนข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นแบบว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปในรูปแบบเพื่อนความสัมพันธ์มันจะไปแบบช้าๆเนิบๆมีการคุยมีการหายมีการวนกลับไปกลับมาอยู่อย่างนี้นะคะแต่มันมีความหึงหวงกันนะมีความแบบจะบอกว่าเป็นแค่เพื่อนแต่มันก็มีการแบบหึงหวงกันบ้างมีความไม่พอใจกันบ้างเพราะว่าเขาชอบคุณนั่นแหละแต่เขาอะก็คิดว่าขออยากให้ความสัมพันธ์มันเป็นในรูปแบบเพื่อนไปก่อนคือแบบคุณอาจจะมีการได้ไปท่องเที่ยวด้วยกันบ้างมากขึ้นมีการเรียนรู้กันมากขึ้นนะคะแต่มันจะไปแบบช้าๆเนาะความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันก็จะไปในรูปแบบช้าช้ามากๆแต่ว่า มันก็ยังมีโอกาสที่จะพัฒนานะคะก็สรุปตามหัวข้อว่าคุณสำคัญกับเขาไหม และเขาชอบคุณหรือยังคุณสำคัญกับเขาแล้วนะคะ เขาอาจจะยังไม่ยอมรับความรู้สึกตัวเองก็ได้เหมือนกับแต่พอแบบเหมือนพยายามปิดกั้นไม่ให้คุณเป็นคนที่สำคัญพยายามไปทำอย่างอื่นแล้วแต่สุดท้ายก็ต้องยอมแพ้นะคะว่าคุณสำคัญกับเขามากและเขาก็ชอบคุณแล้วเป็นความรู้สึกที่ชอบแบบ ชอบแล้วรู้สึกว่า ผิดพลาดอะที่เคยเดินจากคุณไปหรือว่าพยายามจะถอยห่างความสัมพันธ์แล้วแต่สุดท้ายก็แบบต้องยอมรับจริงๆว่าชอบคุณแล้วนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1ก็ขอให้คุณมีความสุขสมหวังนะคะขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนะคะฝากกดไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณที่ทำทานสแตมป์ให้นุ่นด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณลูกดวงนะคะที่ทักมาดูดวงส่วนตัวกันนะคะเดี๋ยวนุ่นจะแนบรายละเอียดการดูดวงส่วนตัวไว้ใต้คลิปนะคะวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย มาต่อกันที่กองที่2นะคะ คุณเขานะคะตัวตนของเขานะ เขาเป็นคนที่นะคะนิ่งๆเงียบๆนะคะไว้ใจคนยากเป็นคนทำงานเก่งนะคะเป็นคนขยันเป็นคนไม่ค่อยย่อท้อต่ออุปสรรคใดๆนะคะแต่ว่าการมองคนเนี่ยเขาจะเป็นคนที่นิ่งๆเงียบๆแล้วคอยสังเกตคนเป็นคนช่างสังเกตนะเป็นคนที่ฉลาดหัวหมอด้วยเป็นคนที่ชอบจับผิดหรือไว้ใจคนยากอ่ะเขาจะส่องเขาจะดูจนกว่าจะมั่นใจนะคะเขาจะเป็นคนบุคลิกแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูว่าแล้วคุณสำคัญกับเขาไหมนะคะ Hangman Hierophant สองถ้วย อัศวินถือถ้วยสำคัญสิคะสำคัญมากๆเขาคิดว่าเขาอยากจะ เขาคิดว่าคุณเป็นคนจิตใจดีอ่อนโยนอ่อนหวานนะคะเป็นคนมีเหตุผลมีความใจบุญเป็นคนแบบว่าเป็นคนที่แบบคนที่ชอบทำบุญด้วยอ่ะเพราะว่าแล้วเขาก็เก็บคุณไปคิดแบบว่าให้ความสำคัญคุณมากนะบางทีคิดถึงเรื่องราวของคุณคิดแล้วคิดอีกอะในรูปแบบที่แบบเขาไม่ได้แสดงออกเนาะแต่เขาก็รู้สึกว่าคุณเป็นคนดีมากๆจริงใจกับเขามากๆเวลาคุณรักใครเนี่ยคุณจะมีเหตุผลคุณจะรอได้เวลาเขานิ่งคุณก็จะแบบไม่ได้ใจร้อนนะคุณเป็นคนใจเย็นมากๆเหมือนกับพอเจอคุณนะเขาก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยแหละคือคุณอ่ะเป็นคนที่แบบ เขาอ่ะ คือแบบจะไม่สนใจก็ไม่ได้อ่ะเหมือนเอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลยอ่ะมันคือการเจอคุณคือเขารู้สึกว่าเจอคนที่ใช่ด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่าแล้วเขาชอบคุณหรือยัง โอ้10เหรียญ3ถ้วย4เหรียญ โอ้10ถ้วยแน่นอนค่ะเขาชอบคุณแล้วเขารักคุณเขาตกหลุมรักคุณมากๆคุณแบบคือคนที่แบบที่เขาวางแผนว่าอยากจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยอยากจะให้คุณเป็นคนในอนาคตอยากจะเป็นคนที่แบบเป็นแฟนเป็นคนรักเป็นคนที่แต่งงานเป็นคนที่จะใช้ชีวิตอยู่อะค่ะอยู่ด้วยในอนาคตในบั้นปลายเขามองไปยาวๆถึงขนาดนั้นแล้วนะถ้าตอนนี้คุณเป็นเพื่อนกันบอกเลยนะว่าเขากำลังแบบ ที่จะวางแผนที่จะขอคุณเป็นแฟนวางแผนที่จะคบกับคุณถ้าคุณเป็นแฟนกันอยู่เนี่ยเขากำลังวางแผนที่จะแต่งงานกับคุณนะเขามีความหึงหวงคุณมากเลยนะเขาเป็นคนแบบ สร้างสังคมก็จริงมีเพื่อนก็จริงแต่ว่า ถ้าเวลาเขามีแฟนเนี่ยเขาจะหึงหวงแฟนมากๆนะแล้วเขาก็หึงหวงคุณมากๆด้วยเขาไม่ได้คิดที่จะเล่นๆนั่นแหละอย่างที่บอกว่าที่เขานิ่งๆที่เขาเงียบๆที่เขาสังเกตคนอ่ะเพราะเขาจะใช้เวลาเพื่อดูว่าคุณอ่ะคือรักเขาจริงๆไหมคุณจริงใจกับเขาไหมถ้าคุณจริงใจกับเขาคุณแบบ ผ่านด่านต่างๆของเขาอ่ะเขาก็พร้อมที่จะจริงจังกับคุณแน่นอนเพราะว่าเขาอ่ะคือแบบวาดฝันอนาคตกับคุณไว้แล้วอะค่ะเดี๋ยวเรามาดูว่าเรื่องราวของคุณกับเขาใน3เดือนข้างหน้านะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ4ถ้วย1ถ้วย9เหรียญ9ไม้เท้า ถ้าคุณยังโสดอยู่แล้วคุณเป็นคนคุยเนี่ยเขาน่าจะมาขอเริ่มต้นความสัมพันธ์มาขอกระชับความสัมพันธ์หรือพยายามที่จะแสดงออกให้คุณรู้ว่าเขาว่าชอบคุณถ้าคุณเป็นแฟนกันอยู่เนี่ยเขาอาจจะแสดงออกให้คุณเห็นมากขึ้นว่าเนี่ยเขาชอบคุณนะเขาห่วงคุณนะแล้วมีแต่คุณคนเดียวจริงๆแล้วเขาก็เพราะว่าคุณเป็นคนที่แบบ คือคุณเป็นคนที่แบบอาจจะไม่ค่อยได้แบบสนใจ หรืออาจจะไม่ได้ค่อยแบบว่าจะต้องมาคอยว่าเฮ้ยเขาให้ความสนใจคุณไหมเหมือนคุณอยู่ด้วยตัวเองได้อะพอคุณอยู่ด้วยตัวเองได้มันทำให้เขารู้สึกว่าเนี่ยคือคนที่เขาอยากจะทุ่มเทอะคือเขาอะอาจจะคิดว่าคุณอะไม่มีเขาก็อยู่ได้แต่เขาอะไม่มีคุณอยู่ไม่ได้นะเขาน่าจะแบบว่าน่าจะทำอะไรให้คุณเห็นมากขึ้นใน3เดือนนี้นะคะ ก็บางคนเนี่ยเขาอาจจะไม่อยากใช้ชีวิตโสดละอยากจะแต่งงานมีครอบครัวละอาจจะมาขอคุณแต่งงานเลยก็ได้นะคะใน3เดือนนี้นะ ก็ ประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2สรุปว่า คุณสำคัญกับเขาไหมเขาชอบคุณแล้วหรือยังคุณสำคัญกับเขามากๆและเขาชอบคุณมากๆไม่ได้แค่ชอบนะคะรักตกหลุมรักคุณหลุมเบลเลอร์คิดไปถึงที่จะอยากแต่งงานที่จะสร้างอนาคตคิดถึงคุณเป็นพ่อของลูกเป็นแม่ของลูกแล้วอะคือไม่ได้คิดเล่นๆอะถ้าเขาเป็นผู้ชายเนี่ยเขากำลังวางแผนที่จะขอคุณแต่งงานด้วยซ้ำแต่ถ้าคุณยังไม่ได้เป็นแฟนกันเขาก็วางแผนที่จะขอคุณเป็นแฟนนะถ้าแบบสถานะยังไม่ชัดเจนนะเขาจะชัดเจนขึ้นนะคือเขาวางแผนมาแล้วนะคะยังไงก็ขอให้คนที่เลือกไพ่กองที่2นะคะมีความสุขสมหวังนะคะขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะขอบคุณสำหรับทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณที่ติดตามกันด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณที่ทำทานสแตมให้ด้วยนะคะที่สำคัญขอบคุณลูกดวงนะคะที่ทักมาดูดวงส่วนตัวกันเดี๋ยวรายละเอียดในการดูดวงส่วนตัวเดี๋ยวนุ่นจะแนบไว้ใต้คลิปนะคะวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย มาต่อกันที่กองที่3นะคะเรามาดูตัวตนของเขากันก่อนนะ8ไม้เท้า เขาน่าจะเป็นคนคุยเก่งนะ เดทหรือว่าเพิ่งจบความสัมพันธ์มา ควีนถือถ้วย Tower เขาเป็นคนที่อาจจะเพิ่งจบความสัมพันธ์กับใครมานะคะเขาเป็นคนที่ อาจจะเป็นคนที่จิตใจดีคุยเก่งนะคะเป็นพ่อพระแม่พระเป็นคนที่แบบเป็นสายให้อ่ะเป็นมนุษย์สายให้อ่ะเป็นคนที่แบบ คือเวลาทุ่มใจให้ใครก็ทุ่มเต็มที่อ่ะแล้วก็ไม่เคยเอาเปรียบใครนะเขาเป็นคนที่แบบใจเย็น ใจเย็นมากๆแต่ว่ามีความจริงจังนะ เขาอาจจะเพิ่งจบความสัมพันธ์มาด้วยแล้วกำลังคิดว่ากำลังจะก้าว move on ไปข้างหน้านะคะ เดี๋ยวเราดูว่า คุณสำคัญกับเขาไหมนะคะ 4ดาบ 4เหรียญ 10ถ้วย 9ไม้เท้า ถ้าคุณเป็นคนที่เขาเพิ่งจบความสัมพันธ์มาเนี่ย ก็จะบอกว่าคุณสำคัญกับเขามาก เพราะว่าเขายังลืมเรื่องราวของคุณไม่ได้ เขายังยึดติดกับเรื่องราวในความสุขที่เคยมีให้กัน เขายังคอยส่องคอยมองคุณอยู่ เขายังไม่ได้ move on ไปไหนเลยอะทั้งที่เขาพยายามจะ move on แล้ว แต่เขายังมีเรื่องราวของคุณอยู่ในใจ แต่ถ้าคุณเป็นคนใหม่ที่เข้ามาในชีวิตอะต้องบอกว่าเขายังให้ความสำคัญกับคนเก่าๆอยู่ เขายังมีการที่แบบแอบมองแอบดูคนเก่าๆ ยังไม่พร้อมที่จะเปิดความสัมพันธ์หรือยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้คุณ แต่ว่าเขาก็มองว่าคุณเป็นคนอบอุ่นนะ เป็นคนที่คอยรับฟังเขา เป็นคนที่ให้คำปรึกษาเขา ถามว่าสำคัญไหม มันก็สำคัญในระดับหนึ่ง แต่เขายังไม่ได้พร้อมที่จะเปิดใจให้นะคะ เพราะว่าเขายังลืมความรักเก่าๆไม่ได้นะ เดี๋ยวเรามาดูว่าแล้วเขาชอบคุณแล้วหรือยังนะคะ5เหรียญ อัศวินถือถ้วย สเตน 5ถ้วย จริงๆอ่ะเขาก็รู้สึกพิเศษกับคุณนะ แต่ว่าเขายังไม่พร้อมจริงๆอ่ะช่วงนี้ค่ะ เขายังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้คุณ ถามว่าคุณพิเศษกว่าคนอื่นๆไหมก็พิเศษ แต่ว่าเขายังมีเรื่องราวในใจ เขายังเศร้ากับความรักความสัมพันธ์ครั้งเก่าๆอยู่เลยอะค่ะ เขายังลืมไม่ได้นะคะหรือถ้าสมมติว่าคุณเป็นคนเป็นแฟนเก่าเขาเนี่ย เขาก็ยังรักเขายังชอบคุณอยู่ยังทำใจจากคุณไม่ได้ แต่ถ้าคุณเป็นคนใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตเขาเนี่ย เขายังไม่พร้อมที่จะเปิดใจอ่ะ เขายังถูกควบคุมด้วยความรักความสัมพันธ์เก่าๆ เขายังเศร้า เขายังแบบยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้ใครใหม่นะ เดี๋ยวเรามาดูว่าแล้วแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับเขาในอีก3เดือนจะเป็นยังไงนะคะ อัศวินดาบ 2เหรียญ เดอะซัน 1ไม้เท้า มันก็จะมีการเริ่มต้นที่ดีขึ้นนะคะ อาจจะแบบเขาอาจจะแบบว่าค่อยๆดีขึ้น บาดแผลในใจเขาก็อาจจะค่อยดีขึ้น ถ้าคุณอยู่คอยเป็นกำลังใจ คอยรักษาบาดแผลให้เขา คอยเยียวยาเขาเนี่ย ถ้าเขาหายดีเขาก็อาจจะให้โอกาสคุณ อาจจะมีการเริ่มต้นความสัมพันธ์ มันจะดูสดใสขึ้นเนาะ มันจะมีการได้พูดคุยกันไปในรูปแบบที่แบบ ได้พัฒนาความสัมพันธ์นะคะ แต่ว่าสถานะเนี่ย เดี๋ยวก็ต้องไปคุยกันอีกทีนึง แต่อยากให้ระมัดระวังเกี่ยวกับคนเก่าของเขาด้วย เพราะไม่แน่ใจว่าจะมีการวนกลับมาของคนเก่าหรือเปล่า แต่ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาในอีก3เดือนนี้ มันจะมีการพัฒนามีความคืบหน้าแน่นอน เพราะว่าเขาจะค่อยๆแบบ ลืมสิ่งเก่าๆหรือว่าค่อยๆทำใจได้มากขึ้นนะคะมันเป็นอะไรที่สดใสขึ้นนะคะเพียงแต่ว่าคุณอย่าใจร้อนแค่นั้นเองให้อดทนแล้วอย่าใจร้อนค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะเพราะว่าเขาก็จะมีอดีตอยู่ยังมีความเจ็บปวดอยู่เนาะ เดี๋ยวเรามาสรุปว่า คุณสำคัญกับเขาไหมเขาชอบคุณหรือยังคุณก็สำคัญกับเขาในรูปแบบของเพื่อนในรูปแบบที่เข้ามา เยียวยาหัวใจของเขาอะแต่เขาชอบคุณหรือยังตอนนี้เขายังนะคะอาจจะเป็นความรู้สึกพิเศษให้คุณแต่ยังไม่ได้มากเท่าไหร่เพราะว่าเขายังลืมความรักเก่าๆไม่ได้เนาะแต่ว่าในอนาคตนะคะเขาจะชอบคุณมากขึ้นจะให้ความสำคัญกับคุณมากขึ้นมันจะไปแบบเหมือนกับพอให้เขาเยียวยาบาดแผลรักษาบาดแผลใจตัวเองแล้วเนี่ยเขาก็จะแบบเริ่มจะมาชอบคุณนะคะก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่3ก็ขอให้คุณนะคะสมหวังในความรักแล้วกันนะคะขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนะคะฝากกดไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณที่ทำทานสแตมป์ให้นุ่นด้วยนะคะที่สำคัญขอบคุณลูกดวงนะคะที่ทักมาดูดวงส่วนตัวกันนะคะเดี๋ยวนุ่นจะแนบรายละเอียดการดูดวงส่วนตัวไว้ใต้คลิปนะคะวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย มาต่อที่กองที่4นะคะเดี๋ยวเรามาดูตัวตนของเขาก่อนนะ เด็กถือถ้วย The Fool Hermit Empress เขาเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงนะคะเป็นคนที่รักอิสระแล้วน่าจะมี ผู้หญิงในสเปคผู้ชายในสเปคหรือชอบคนที่มีบุคลิกเหมือนแม่เขานะคะหรือมีคนในใจอยู่นะเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยเปิดเผยเรื่องราวส่วนตัวให้ใครรู้เป็นคนที่แบบชอบผจญภัยและเป็นคนที่แบบว่า เก็บความรู้สึกเก่งเป็นคนใจดีนะคะมีนิสัยคล้ายๆผู้หญิงนะถ้าเขาเป็นผู้ชายนะคะเขาจะแบบอาจจะเจ้าระเบียบนะคะอาจจะแบบว่า ไม่ค่อยได้สนใจใครอะแต่ไม่ใช่เป็นคนแบบใจร้ายนะก็เป็นคนจิตใจดีนะคะเดี๋ยวเรามาดูว่าแล้วคุณสำคัญกับเขาไหมนะคะ คิงถือดาบ1ดาบ6ถ้วย Judgment ถ้าคุณเป็นแฟนเก่าเขาเนี่ยเขาก็จะ คุณยังสำคัญกับเขาอยู่นะเขายังมีความชัดเจนเขายังมีความมั่นคงและมีการอยากติดต่อสื่อสารกับคุณแต่ถ้าคุณไม่ใช่นะคะต้องบอกว่าเขายังไม่ได้มองคุณสำคัญขนาดนั้นแต่เขาก็แบบว่าให้คุณเป็นอยู่ในบทแบบคนพิเศษอาจจะเป็นเพื่อนที่พิเศษอาจจะเป็นคนคุยที่พิเศษนะคะคือเหมือนกับให้ความสนใจแหละแต่ยังไม่ได้สำคัญมากนะคะเรามาดูว่าเขาชอบคุณแล้วหรือยังนะคะ 6เหรียญ 5ไม้เท้า 10ไม้เท้า คิงถือถ้วย จริงๆเขาก็เริ่มชอบคุณนะ เริ่มรู้สึกพิเศษอะเพียงแต่เขายังรอคอยความรักเก่าๆอยู่หรือเปล่า หรือเขายังมีการปิดกั้น ยังมีความเหนื่อยกับความสัมพันธ์ ถ้าคุณเป็นแฟนเก่ากันเนี่ย เขายังรู้สึกชอบคุณอยู่นะ แต่เขาแบบมีความรู้สึกว่าเขายังไม่พร้อม เหมือนมีการปิดกั้น ยังไม่พร้อมที่จะดี ยังมีความเหนื่อยกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ แต่ถ้าคุณเป็นคนใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตเขาเนี่ย เขารู้สึกว่าเขายังแบบอยากไปเรื่อยๆ ยังไม่อยากรีบร้อนนะคะ ก็ชอบก็รู้สึกพิเศษ แต่ยังอยากให้อยู่ในรูปแบบที่แบบ มีพื้นที่ส่วนตัว ยังไม่ได้ต้องเข้าไปในชีวิตเขามากนะคะเดี๋ยวเรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับเขาใน3เดือนนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ Temperance Magician 1เหรียญ3เหรียญ มันจะมีการพัฒนามากขึ้น มันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เพราะว่าเขาเองก็เริ่มรู้สึกดีมากขึ้น จากเพื่อน จากที่ปรึกษาก็เป็นคนที่แบบเริ่มชอบ เริ่มให้ความสนใจ แต่เขาจะนิ่งๆเงียบๆไม่ได้แสดงออกนะคะ แต่คือเขาจะแบบค่อยๆมีความรู้สึกพิเศษพิเศษ ค่อยๆมีความรู้สึกแบบดีกับคุณนะ ใน3เดือนนี้มีโอกาสที่จะพัฒนาขึ้นนะคะ แต่อาจจะไม่ได้เป็นในรูปแบบของแฟนนะ อาจจะเป็นแบบว่าสำคัญขึ้น ให้ความพิเศษขึ้น ให้ความสนใจมากขึ้น มันจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีมากขึ้นนะคะ ก็สรุปว่าคุณสำคัญกับเขาไหม เขาชอบคุณแล้วหรือยังนะคะ คุณสำคัญกับเขาในระดับหนึ่งแต่ยังไม่ได้มาก เพราะเขายังไม่ได้เปิดใจให้คุณนะ ส่วนเขาชอบคุณหรือยังเนี่ย เขาอาจจะเริ่มให้ความสนใจแบบให้คุณเป็นคนพิเศษ แต่ยังไม่ได้ชอบคุณมาก เพราะว่าเขายังไม่พร้อมที่จะเปิดใจนะ แต่ในอนาคตมีโอกาสที่เขาจะชอบคุณมากขึ้น ถ้าคุณยังอยู่เคียงข้างเขา คอยสนับสนุนเขา คอยแบบให้กำลังใจเขามันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะ เขาจะแบบให้คุณค่าคุณเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนับหลังจากนี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่4ยังไงก็ขอให้คุณมีความสุขสมหวังกับความรักครั้งนี้นะคะ ฝากกดไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณที่ทำทานสแตมป์ให้นะคะ แล้วก็ขอบคุณลูกดวงที่ทักมาดูดวงส่วนตัวกันนะคะ เดี๋ยวนุ่นจะแนบรายละเอียดการดูดวงส่วนตัวไว้ใต้คลิปแล้วกันเนาะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มาต่อที่กองที่5นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวตนของเขากันก่อนนะ Justice 9เหรียญ สี่ถ้วย Hangman เขาเป็นคนคิดมากนะคะ แล้วก็ยึดติดกับความคิดของตัวเองด้วย เป็นคนที่มีความยุติธรรม เป็นคนมีเหตุผล เป็นคนที่นิ่งๆนะคะ เป็นคนที่มั่นใจในตัวเอง เป็นคนที่หน้าตาดีมีเสน่ห์นะคะ อาจจะออกแนวหยิ่งๆด้วยซ้ำนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่เปิดใจให้ใคร เขาเป็นคนที่คิดมากนะ เวลาจะมีใครเข้ามาในชีวิตของเขาอ่ะ เขาจะมองด้วยเหตุด้วยผล แล้วก็ไต่ตองพิจารณาค่อนข้างที่จะรอบคอบมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าแล้วคุณสำคัญกับเขาไหมนะคะ Devil สองไม้เท้า Queen ถือเหรียญ Tower สำคัญนะคะสำคัญแต่ไม่ได้แสดงออก อาจจะเป็นการคุณเขาอาจจะแบบตกหลุมรักคุณกระทันหันหรือคุณมีอะไรที่ตรงกับสเปคเขานะ คุณอาจจะเป็นคนที่ดูดีหน้าตาดีมีเสน่ห์นะคะ อาจจะมีความมั่นคงทางอารมณ์ หรือมีความมั่นคงทางอาชีพ มีความมั่นคงในตัวเองอะแล้วคุณก็ชอบแบบช่วยเหลือคนอื่นด้วย เขามีคุณเข้าไปในใจนะ แล้วเขาก็ให้ความสำคัญกับคุณด้วย คุณเป็นคนสำคัญกับเขานะคะ แบบเหมือนรู้สึกแบบชอบกระทันหันน่ะแล้วก็เอาคุณออกจากหัวสมองคือแบบ เอาคุณออกจากแบบ ความคิดไม่ได้เลย มีแต่เรื่องราวของคุณในความคิดเต็มไปหมดเลย คุณค่อนข้างที่จะสำคัญกับเขานะคะเดี๋ยวเรามาดูว่าแล้วเขาชอบคุณหรือยังนะคะ ห้าไม้เท้า เก้าไม้เท้า 10ถ้วย ห้าถ้วย ชอบสิคะชอบแล้วถ้าไม่ชอบอ่ะจะมาส่องจะมาดูจะมาเศร้าจะมาเครียดขนาดนี้หรอเขารู้สึกว่าเขามีคู่แข่งเขารู้สึกว่าคุณไม่ได้เปิดใจให้เขาเต็มที่เขารู้สึกว่าคุณนิ่งเกินไปหรือมันมีอะไรมากีดกันความรักของคุณกับเขานะคะเขาก็เลยรู้สึกเครียดรู้สึกส่องติดตามดูเรื่องราวของคุณมีความกังวลใจมีความเครียดไปหมดเลยนะคะแต่เขาชอบคุณแล้วนะอาจจะตกหลุมรักคุณแล้วด้วยแล้วอยากจะมีคุณในอนาคตด้วยนะคะอยากจะเป็นแฟนอยากจะแต่งงานกับคุณนะคะแต่ว่ายังทำอะไรไม่ได้เนาะเพราะคุณอาจจะไม่ได้เปิดใจให้เขาเต็มที่นะคะเดี๋ยวเรามาดูว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับเขาในอีก3เดือนจะเป็นยังไงนะคะ The Fool Death Queen ถือถ้วย Wheel of Fortune ถ้าตอนนี้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันไม่ชัดเจนไม่มีสถานะ ไม่ว่าจะเกิดจากฝ่ายเขาหรือฝ่ายคุณทำให้มันเป็นแบบนั้นนะ เขาต้องการที่จะจบความสัมพันธ์นะคะ ในรูปแบบนั้นเพื่อที่จะเป็นจริงจังกับคุณมากขึ้น เพื่อที่จะแบบพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ อาจจะอยากให้คุณเป็นแฟน อาจจะอยากให้คุณเป็นคนรัก อาจจะอยากแต่งงานกับคุณ หรืออาจจะอยากให้ชัดเจนกับคุณมากขึ้นให้ความชัดเจนกับคุณมากขึ้น เขามองว่าคุณอะคือแบบการได้เจอคุณอะมันคือโชคชะตานะ คือมันคือพรหมลิขิตอะที่ทำให้คุณกับเขามาเจอกัน ถ้าเขาเคยเล่นๆไม่จริงจังกับใครเนี่ยเขาก็อยากจะจริงจังกับคุณ หรือก่อนหน้านี้เขาเคยคิดว่าจะไม่จริงจังกับความสัมพันธ์ ไม่คิดว่าจะแบบมีแฟนเป็นตัวเป็นตนนะเพราะเขารักอิสระเนาะแล้วก็มีความเป็นตัวของตัวเองสูงด้วย แบบว่าไม่ค่อยแบบไม่พร้อมที่จะมีแฟนเขาคิดว่าเขามีความสุขกับตัวเองได้ เขาก็แบบเหมือนเจอคุณแล้วเขารู้สึกว่าเนี่ยคนนี้แหละคนที่จะทำให้เขาอะไม่อยากอยู่คนเดียว ไม่อยากใช้ชีวิตคนเดียว อยากมีคุณเข้าไปอยู่ในชีวิตของเขานะคะ เขาน่าจะอีกใน3เดือนนี้เขาน่าจะพัฒนาความสัมพันธ์ น่าจะชัดเจน น่าจะขอเป็นคุณเป็นแฟนขอโอกาสคบกับคุณนะคะ บางคนขอแต่งงานนะ ก็แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับเขากองของคนกองที่5จะเป็นในรูปแบบประมาณนี้นะคะ ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็ อย่าลืมกดกระดิ่งกันนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เลย ขอบคุณที่ทำทานสแตมป์ให้นุ่นด้วย ที่สำคัญนะคะ ขอบคุณลูกดวงที่ทักมาดูดวงส่วนตัวกันนะคะ ทุกการดูดวงเนี่ยรายได้ส่วนหนึ่งนุ่นจะหักไปทำบุญนะคะ เหมือนกับคุณมาดูดวงน่ะจะได้คำตอบที่คุณอยากรู้ และคุณก็จะได้สะสมแต้มบุญไปด้วยกันด้วยนะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะคะ เดี๋ยวนุ่นจะแนบรายละเอียดการดูดวงส่วนตัวไว้ใต้คลิปแล้วกันนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย